สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglivebot แล้วก็เว็บไซต์ itcooldgang.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ ก็คือ GARMIN vivoactive 4 นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกา Smart Watch รุ่นใหม่ ทั้งเรื่องของการออกกำลังกาย การ Touchscreen แล้วก็การใช้งานจริงของมันนั้นจะเป็นอย่างไร มารับชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกับรูปร่างหน้าตาและดีไซน์ของตัว vivoactive 4 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดราคานั้นไม่ได้แรงอะไรมากมายนักนะครับ อยู่ประมาณ 11,500 บาทเท่านั้นเอง เราสามารถที่จะสามารถสั่งงานต่างๆได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายแต่ละหน้าจอกันว่าตัวนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้เรามารู้จักกับหน้าตากันก่อนนะครับ ซึ่ง เริ่มจากฝั่งนี้จะไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างที่จะประกอบด้วยวัสดุที่ดีมากเหมือนกัน มีสายนะครับที่กันเหงื่อได้นะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็แน่นอนมีปุ่มนะครับ สำหรับที่จะสั่งงานนะครับ อันนี้ก็คือถ้าอยู่หน้าจอปกติจะสามารถเข้าสู่โปรแกรมออกกำลังกายได้ ส่วนอันนี้เป็นปุ่ม back นะครับ แล้วก็ถ้าจะกดปิดเปิดเครื่องเนี่ยก็คือกดตรงนี้ค้างไว้นั่นเองครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดชีพจรพร้อมกับนี่ครับ เป็นเดือยสำหรับถอดสายนาฬิกาออกมา แล้วก็จะมีนี่ครับ มีตัวของระบบชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับ Instinct Fenix นะครับ เหมือนกันเลยทุกประการ ดังนั้นเนี่ยการหาอะไหล่ชาร์จนั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวของ GARMIN vivoactive 4 ครับ สำหรับฟีเจอร์นะครับ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยรุ่นนี้จะรองรับ Touchscreen ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ Touchscreen แล้วก็ดูค่าอะไรต่างๆของเราได้นะครับ เช่นตัว Heart Status ว่าตอนนี้เราใช้พลังงานตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ มี History ด้วยนะครับ มีเรื่องของการรายงานเกี่ยวกับการวัดชีพจร พร้อมกับเรื่องของแบตเตอรี่ในร่างกาย นะครับ ปฏิทิน สภาพอากาศนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยข่าวดีนะครับ มันสามารถแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยได้ด้วย แต่ว่าการโต้ตอบในไลน์เนี่ยอาจจะ ลำบากลำบนนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเพลงได้นะครับ ส่วนโปรแกรมออกกำลังกายนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นใหญ่ แต่โปรแกรมออกกำลังกายก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม มีทั้งวิ่งแล้วก็สามารถจับ GPS ได้นะครับ แล้วก็มีปั่นจักรยานทั้งในร่มแล้วก็ข้างนอก รวมถึงการว่ายน้ำและอื่นๆ เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆพวกนี้เข้ามาได้ในตัวของ GARMIN vivoactive 4 นั่นเองครับ เห็นแบบนี้แล้ว โอ้โห มันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ มากกว่านั้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูในแอปพลิเคชัน GARMIN กันดีกว่านะครับ ถ้าไม่มีแอปพลิเคชันก็คงไม่ใช่ Smart Watch ใช่ไหมครับ เนี่ยครับคือแอปพลิเคชันของมันก็คือ Garmin Connect นั่นเอง แต่ที่จริงมันมี Garmin Connect แล้วก็ Garmin IO ซึ่ง IO นั้นไว้ปรับแต่งนาฬิกานะครับ แต่เราจะพุ่งเป้ามาที่ตัว Connect ก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Connect นั้นน่ะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบอกสถิติเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ใครใช้ GARMIN แล้วก็คงจะรู้จักมันดี แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องราวต่างเช่น Challenge นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Calendar ว่าเอ้ยวันนี้เราออกกำลังกายไปอย่างไร มี New Feed มี Noti ด้วย New Feed ก็คือจะเป็นเรื่องของว่าเอ้ยวันนี้เพื่อนของเราเนี่ยไปวิ่งที่ไหนอะไรมา cardio ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะกด Start แล้วก็เชื่อมต่อได้นั่นเอง แต่ทีนี้ มันก็ยังไม่หมดก็จะมีพวกนี้ต่างๆมากมาย ซึ่ง ตัวของรีวิวแอปพลิเคชันละเอียดยิบขนาดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันหลังจากได้รับรุ่นโซล่านะครับ แต่วันนี้เราจะให้คุณเข้ามาดูที่โปรไฟล์ของผมกันก่อน ซึ่งโปรไฟล์นั้นจะมีการบอกว่าเอ้ยเราออกกำลังกายอย่างไรอะไรเงี้ยครับ รวมถึงถ้าใครอยากรู้ว่านี่มันนาฬิกาจับ GPS ได้หรือไม่คำตอบก็คือมันสามารถจับได้นะครับ อันนี้ผมไปวิ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เรียกได้ว่า โหมาครบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าดีพอสมควร มี stat มีอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะ บอกได้หมดเลย นี่บอกข้อมูลผมละเอียดยิบมาก แล้วก็ยังมีเรื่องของการตั้งค่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะใส่เพลง มีตัวของ GARMIN Play นะครับ NFC เนี่ยตัวนี้มัน support นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการตั้งค่า มีระบบเสียง การ tracking แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใส่นอนได้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าครบ แล้วก็สามารถตั้งหน่วยมิเตอร์ต่างๆ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัว Smart Watch หนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ามาครบ แล้วก็เนี่ยเชื่อมต่อได้แบบอิสระสุดๆเลย ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ออกกำลังกายจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่พูดไปก่อนว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณใช้งาน โดยทั่วไปแล้วจะสามารถอยู่ได้ประมาณ 7 วันนะครับ แต่ว่าถ้ามีการเตือน noti บ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้อยู่ได้สั้นลง เท่าที่ผมจำไม่ผิดและผมลองใช้งานต่อเนื่อง 5 วันเนี่ยแบตเตอรี่จะเริ่มเหลือประมาณ 20% นะครับ ก็แนะนำว่าให้ชาร์จได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันดับไปคือดับไปเลย มันไม่ได้เหมือนกับ TicPod Pro ขออภัย TicWatch Pro ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นที่ สมมติว่าแบตหมดแล้วยังมีหน้าจอขาวดำเหลือให้คุณอยู่นั่นเองครับ เอาละพูดเยอะละ เดี๋ยวเราไปลองใช้โหมดการออกกำลังกายกันดีกว่าครับว่า GARMIN ตัวนี้ จะมีหน้าตาโหมดออกกำลังกายเป็นอย่างไรกันบ้าง GARMIN vivoactive 4 นะครับ ก็มีรูปแบบของการออกกำลังกายที่หลากหลายนะครับ โดยหน้าปัดจะแสดงเป็น 2 แบบก็คือแบบที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นแบบสำหรับการออกกำลังกายในร่มนะครับ ก็จะมีแค่นี้ heart rate แล้วก็มีรวมถึงเวลาแล้วก็การเผาผลาญนะครับ เมื่อคุณกด save นะครับ มันก็จะมีข้อมูลต่างๆที่คุณจะต้องรู้ว่า เอ้ย มันเป็นอย่างไรนะครับ เช่น heart rate แล้วก็การเผาผลาญนั่นเองครับ
ต่อจากเมื่อกี้นะครับที่คุณได้เห็นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเรื่องของในยิมนะครับ ตอนนี้จะเป็นวิ่งข้างนอกนะครับ ซึ่งโหมดวิ่งข้างนอกเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าโหมดนี้จะมีเรื่องของ timer มีการจับ destination นะครับ ก็คือเรื่องของ ระยะ นะครับ ว่าตอนนี้ระยะเท่าไหร่นะครับแล้วรวมไปถึง pace ของตัวนาฬิกาก็สามารถจับได้ก็สบกับเป็นการมีพร้อมกับ heart rate ด้วย หน้านี้นะครับก็แสดงเรื่องของ heart rate นะครับว่า heart rate เราอยู่กราฟไหนนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้มันจับ GPS ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในมือถือว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อดีของ GARMIN นะครับ เมื่อเรากดจุดเนี่ยเราก็จะมีบอกเรื่องของ ระยะทางแล้วก็เวลาที่ใช้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดถูกเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการ save ใช่ไหมครับพอเป็นการ save เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูข้อมูลนะครับ ว่าตอนนี้มี3 record ใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งนั่นเองครับ เพราะว่าตัวนี้นั้นน่ะเป็น นาฬิกาที่ออกแบบเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมี1จะบอกแบบนี้ก็คือว่าคุณใช้เวลาเร็วที่สุดใน 5 กิโล เร็วที่สุดในไมล์นะครับ ตอนนี้คือเนื่องจากว่าในการดีเพิ่งจับก็เลยทำให้จะขึ้นสถิติตัวนี้ และนอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถที่จะบอก GPS ได้ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการบอกกราฟแบบนี้ว่าเอ้ยคุณวิ่งไปยังไงนะครับ รวมถึงนี่ก็คือตัวของ heart rate ที่คุณใช้นะครับ สามารถบอกแบบนี้ได้ถ้าวิ่งอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดเดี๋ยวจะเข้าไปดูในแอปกันว่าในแอปมันจะบอกอะไรกันบ้างครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูในแอปพลิเคชันของ GARMIN Connect กันนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆก็มีการบอกที่ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็คือสถิติของเรานะครับ แล้วก็นาฬิกาที่ใช้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับ ก็คือจะเป็นการหาค่า average ในต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะบอกครบถ้วนเลยสำหรับตัว GARMIN นะครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับ แบ่งเป็น lap แล้วก็รวมถึงกราฟเนี่ย ก็คือมันแสดงผลค่อนข้างละเอียดกว่าตัวของในนาฬิกา เพราะว่าพื้นที่ของนาฬิกานั้นค่อนข้างที่จะจำกัดนั่นเองครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้สรุปกับนาฬิกาตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือตัวของ GARMIN vivoactive 4 นะครับ ก็ถามว่าเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับ Daily Use ไหมก็ถือว่าเหมาะนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของมันค่อนข้างครบ แล้วก็มี GPS ในตัวสามารถที่จะวิ่งสวนแบบนี้ได้ หรือจะวิ่งที่ตัวของในร่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้มันจะโดดเด่นก็คือในเรื่องของการ Touchscreen ซึ่งมันจะ Touchscreen ง่ายกว่าตัวของ ตัวที่เป็นรุ่นสูงนะครับ เช่น Fenix นะครับ ก็จะทำได้ดีกว่า แล้วก็แน่นอนว่าราคาของมันก็ถูกกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าราคามันอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนของ GARMIN ได้ทั่วประเทศนะครับ ก็รวมถึงตัวแทน GIS ที่แนะนำเพราะว่าอันนั้นจะเป็นการนำเข้าจาก GARMIN Thailand ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พูดคุยผ่านคอมเมนต์ด้านล่างหรือใน facebook.com/biglivebox ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในช่องนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ